วันนี้ลง วันนี้เอาเหรียญแปลกๆมาให้ชมครับ เหรียญรุ่นแรก เสมายืนถือมีดหมอหลวงพ่อพัด ของผมนี่เป็น นี่ครับ ออกเมื่อปี64นะครับ กล่อง ตัวนี้สร้าง80เหรียญ แต่ที่ผมงงคือว่าที่ผมได้มาคือ ไม่มีต่อโค้ดนี่สิ แล้วเหรียญผมจะกลายเป็นเก๊ไหมเนี่ย นี่ครับไม่ดูครับไม่มีครับโค้ด ส่วนใหญ่โค้ดจะตอกอยู่ตรงนี้ครับตอกเลขกับตอก คำว่าผัดหลวงพ่อพัดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่นี้ไม่มีครับผม ไม่มีโค้ดครับ งงไปสิครับผม ดูแล้วไม่มีนะครับมันไปตอกตรงไหนส่องแล้วไม่มีเลย โค้ดหายครับ ลืมตอกครับ เลข99นี้ไม่ใช่นะครับเป็นอายุหลวงพ่อ ไม่มีครับผม นี่ครับกล่องเดิมๆครับ ลุ้นโชคมา ตอนนั้นลืมลง ไม่มีโค้ดไม่มีเลข เป็นเลขศูนย์ทั้งนั้น ไม่มีโค้ดนะครับ ที่โค้ดจะอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แต่นี่ไม่มีตอกเลขไม่มีอะไรเลย ไม่รู้เขาลืมตอกหรืออะไร